ขอขอบคุณดาบตั้มนะครับดาบตั้มนะ ก็ วันนี้นะครับมาให้ความดูแลนะครับอำนวยความสะดวกนะ วันนี้ถ่ายวิดีโอไปด้วยนะครับเก็บภาพสวยๆงามๆนะครับนะ เดี๋ยวอีกไม่กี่ปีติดหมวดแล้วนะ ครับก็ขอขอบคุณทุกคนเลยครับขอขอบคุณมากนะครับที่ท่านให้ ความร่วมมือกับ คณะกรรมการวัดของเราเป็นอย่างดีนะครับได้ดูแล ได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับ ในการจัด ให้เป็นระเบียบนะครับถือว่าเป็นระเบียบมากเลยนะครับถือว่าเป็นระเบียบถ้าหากว่าที่ไหนเห็นนี่ก็น่าจะเป็นตัวอย่างได้ วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ดาบตั้มนะครับได้ถ่ายวิดีโอครับ ขอขอบคุณมากนะครับคุณสมจิตนะครับขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ แล้วก็ ครับผมจะใช้เวลาพอสมควรนะครับท่านผู้มีเกียรตินะครับถ้าหากว่าท่านยังไม่ได้สรง น้ำของหลวงพ่อดอกไม้นะครับขอเรียนเชิญนะครับด้านทิศตะวันออกของศาลาการประเรียนหลังนี้นะครับอาทิมณฑปนะครับตอนนี้ก็มี
โหหลบหน้ากันทั้งนั้นเลย
ประชาชนหลั่งไหลไปสรงน้ำอยู่แล้วนะครับ
ขี่ซาเล้งเมื่อบ่าย
ถ้าหากว่าท่านเสร็จแล้วก็มาเรียนเชิญทางนี้เลยนะครับมาร่วมกันนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็อาจจะนั่งครอคอ